สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เลิฟนะคะอยู่ ที่ ไหนสักที่นะคะที่ลิง
เขาหน่อ
เขาหน่อนะคะและก็เห็นลิงมันน่ารักอะ อืมแล้วก็กลัวนะเนี่ย <laughs> วันนี้นะคะจะมาให้อาหารลิงกัน
เฮ้ยมันดมยา เอาไปเอาเลย โยนโยนไปไกลๆตัวอย่ามาโยนใกล้ตัว ไป เอาดิ โยนไปไกลๆตัวเอาเนี่ย ไม่ใช่ เอาดึงดึงเอาเอาไปเอานี่เอา ดึงดึงขางเกงกันนะแม่งแน่นอนจริง
เหรอ ดึงกางเกงเหรอ
อืม
แม่ศึกศึกศึกมวยไทย
ไทยไฟท์
โอ้โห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 
เขาไม่ยอมกันเมื่อกี้เขาทะเลาะกัน โอ้ยอันนี้เบบีนั่งอยู่คนเดียวเลยเหรอลูก โอ้เบบีน่ารักจังเลยเบบีได้อันเดียวนะเบบีกินเลยอ่ะ โอ้โหดูตัวนั้นดิดูตัวกลางดิเต็มแก้มแล้วอ่ะเลิฟดูตัวนั้นดิ
รถมานี่รถมานี่
เอ้าเบบีเบบีได้ชิ้นเดียววิ่งเลยอ่ะโอ้ย
โอ้กำลังไปลุมรถแล้ว
ตายไหมเนี่ย แม่เมื่อกี้เบบีได้ตัวเดียวแล้ววิ่งหนีไปเลยอ่ะ
เบบีได้อันเดียวก็วิ่งไปเลยเหรอ
เออเบบีไม่ซ่อนอะไรกับเขาเลยอ่ะ
เบบีกินอันเดียวก็อิ่มแล้วไง
สองอัน
เอาไป พอไหมเนี่ยเดี๋ยวดีนะ
อุ้ยโอ้โห น่าเห็นสี่ห้าอันตกใจหมด
เอาเนี่ย เอาหนึ่งวิไป อาจจะหมดแล้ว
ตัวใหญ่
ทำเดี๋ยวทำบุกเดี๋ยวมาใต้โต๊ะ
โอ้มีตัวนั้นแอบมาด้วย
ไหนอะ
ตามสุดท้าย รอให้ไปทางนู้นเดี๋ยวเขา
ไหน
หมดแล้วเอ้าไปเอ้า
โอ
มันออกมาจากใต้รถอะ
้
ดีแล้ว
อ๋อตัวนั้นมันออกจากใต้รถอะ
นู่นมันมันไปคันนู้นแล้วคันนู้นเขาโยนดูมันหนีเราไปหมดเลย คันนู้นเขาโยนข้าวโพด
ข้าวโพด อุ้ยหมาอุ้ยวิ่งวิ่ง
โอ้
แม่ข้างหลัง
โห
เว้ยแม่มันมันซ้อนหลัง
ไหน
ตัวแดง
หลังกันหางเกี่ยวกัน
โอ้ยมีพันตูดแดงด้วยนะ
เฮ้ยเมื่อกี้ให้ลูกลงมาเก็บของเลย
ให้ลูกลงมาเก็บของเลยเอ้ยเบบีดูเบบีตัวเล็ก
ไว้ไว้ ผมผมก็อยากกินนะ เฮ้ยแม่ครับ
รถคันนั้นเขาโยนข้าวโพดเนาะ ดูดิ กรีดกราร์ดกันใหญ่เลยอะ โอ้อันนี้ขนเด็กมานะคะ เขาเอาข้าวโพดกับถั่วมาแจกลิง สงสัยเขาน่าจะมาบ่อย เลิฟ
ตอนนี้นะคะมีรถคันหนึ่งเขาเอาข้าวโพดเนี่ยมาให้ลิงตอนนี้ก็เป็นปาร์ตี้ข้าวโพดมันขึ้นบนรถแล้วนะ <laughs> โอ้ กินข้าวโพดบางคนได้สองฝักสามฝักจะถึงอ่ะงงงง อุ้ยแม่ตัวใหญ่ข้างหลังอ่ะ ตอนนี้นะคะข้าวโพดจากตรงนู้นเอ้ยข้าวโพดลิงจากตรงนู้นมันก็วิ่งมามันจะบอกข้าวโพดจากตรงนู้นมันก็วิ่งลิงจากตรงนู้นนะคะมันก็วิ่งมาทั้งแม่ลูกพ่อแล้วก็แม่อย่างเดียวนะคะ ดูดูดู
รถคันนั้นเขาเอามาเยอะ
ว้ายว้ายตก
เกิดการไทยไฟแล้วค่ะไทยไฟ
ไปไปไปเถอะไปเถอะ ไล่มันลงกัน
ขึ้นมาทำอะไรบนรถอ่ะ
เฮ้ย ผมมาเป็นยามครับ เฮ้ยเฮ้ย อย่าไปจ้องตามมัน
เลิฟไล่ดิ
ไปหน่อยไปไปไปแล้วไม่กล้าไล่เลิฟกลัวเสียงมันอะเคอเคอเคอ เสียงความนั้นอะ
เดี๋ยวเราไปดูค้างคาวต่อกัน
ใช่ไป